ทำการบันทึกวิดีโอนะครับตอนนี้นะครับเป็นรอบชิงโปรล็อก ปามวีด รู้สึกว่าปามวีดอยู่อันดับ2หรือเปล่า นี่นะครับ หนึ่งในนั้นจะมีเจ้าแบงค์โสชื่นด้วยนะครับเดี๋ยวเราดูก่อน เอามากันแล้วมากันแล้วมา ความมันบังเกิด มาแล้ว มาแล้วครับ ยายหน้าสวย โอ้โหยายหน้าสวย สุดจัดสุดจัด คุณพลไม่กลอง ไปแล้วนะครับ ปาวีด ปาวีดอันดับ2อ้าวคุณพลไม่กลองไปแล้วครับปาวีดครับ มาแล้วครับเจ้าซุปเปอร์น็อตครับ อันดับ3มาแล้วนะครับ ยายหน้า ซุปเปอร์น็อต เลงแล้วเลงแล้วน็อตเลงแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วซุปเปอร์น็อตไปแล้ว ปามบีกำลังติดอยู่ แจ็คไพ่ครับผมเดี๋ยวลงก่อน แจ็คไพ่ครับเดี๋ยวลงก่อน ตามมาด้วยโนนล้างผานแล้วก็เจ้าเล็กอดิศักดิ์คำจ้อยครับ นี่นะครับแจ็คเล่ โนนไปแล้วโนนไปแล้ว แจ็คเล่ครับ แจ็คเล่ ไปแล้วครับแจ็คเล่ เจ้าเล็กครับอดิศักดิ์คำจ้อย โอ้ยโนนติดนะครับตอนนี้โนนติด เอาแล้วครับ ตะลงกรจะไปแล้วตะลงกรจะไปแล้ว เจ้าเล็กนะครับอดิศักดิ์ครับจ้อย ดาราใคร แบงค์สดชื่น แบงค์สดชื่นครับ เอาแล้วครับตะลงกรตะลงกรจะมายังไง ตะลงกรไปแล้ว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  ปามบีผ่าน ปามบี มาแล้วครับเล็กอดิศักดิ์คำจ้อยไปแล้วเจ้าเล็กเจ้าเล็กไปแล้ว เจ้าเล็กไปแล้ว โอ้โห นี่คือความมันนะครับผมรอบชิงโปรหลอกนะครับ เราอยู่กับแบงค์โซชื่น แบงค์โซชื่นนะครับ นนล้างผลาญ เล็กอดิศักดิ์คำจ้อย แล้วก็ตะลงกรครับแจ็คแล่ และอยู่กับยูพระรามสอง ดาราครับกำลังตามมา ไปแล้ว ตามมาด้านล่างใครเอ่ย อีกหนึ่ง โอ้โหสวย คุณพลแม่กองรอบที่สองแล้วนะครับตอนนี้ รอบสองแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห โหดจัด คุณพลแม่กองรอบสอง แบงค์โสชื่น อยู่พระรามสองนะครับอยู่พระรามสองไปแล้ว ตามมาด้วยแบงค์โสชื่น ไปแล้วครับแบงค์ไปแล้วครับ แบงค์โสชื่นไปแล้วครับ แบงค์โสชื่นไปแล้วนะครับ โอ้ยแบงค์ไปแล้วแบงค์ผ่านแบงค์ผ่าน รอบที่สองนะครับเจ้าซุปเปอร์น็อตรอบที่สองมาแล้วนะครับ ไปแล้ว ปามวีมาแล้วครับรอบที่สอง มาแล้วปามวีครับ เอาละครับปังวีมาแล้วนะครับรอบสอง ซุปเปอร์น็อต รอบชิงนะครับรอบชิงโปรล็อก ซุปเปอร์น็อตเลงแล้วไอ้น็อตเลงแล้วพร้อม จะไต่ขอบนะครับน็อตจะไต่ขอบ ตอนนี้อยู่พระรามสองยังติดอยู่นะครับอยู่พระรามสองโนนล้างผานรอบที่สอง โนนล้างผานรอบที่สอง เอาละครับ ไปแล้วครับนนไปแล้วครับมาไอ้โอ้โหไอ้นนไปแล้วนะครับ เจ้าเล็กอดิศักดิ์คำจ้อยรอบที่สอง อดิศักดิ์คำจ้อยรอบที่สองนะครับ มากันแล้ว เดือดมากเดือดมาก โอ้โหโอ้ย เจ้าเล็กมาแล้วนะครับอดิศักดิ์คำจ้อย ตะลงกรมาแล้วครับผมตะลงกร เจ้าเล็กครับมาแล้วครับเจ้าเล็กอดิศักดิ์คำจ้อยมาแล้ว มาแล้วตุลงกรครับแจ็คแพร่ เรามาดูเจ้าเล็กนะครับอดิศักดิ์คำจ้อย ไปแล้ว แบงค์โซชื่อรอบที่สอง แจ็คแพ มาแล้วนะครับ โหดสัตว์มาก เป็นรอบชิงนะครับรอบชิง ใจเย็นครับใจเย็นตอนนี้กำลังติดอยู่นะครับพี่น้อง รักไทยเอ็นดูโร เนี่ยครับ ตอนนี้แบงค์สดชื่น กำลังช่วยกันอยู่นะครับแบงค์สดชื่น ตกลงก่อนแจ็คแพร่ อดิศักดิ์คำจ้อย เล็กเชียงราย แบงค์สดชื่น เอาละครับเจ้าเล็กครับเป็นกำลังใจให้กับเจ้าเล็กด้วยนะครับเล็กเชียงราย ทำการย้ายหน้านะครับเล็กเชียงรายย้ายหน้านะครับแล้วก็เล็กจะดันแล้วนะครับ เล็กเชียงราย เอาละครับผม ตะลงกรไปแล้วครับตะลงกร แจ็คแพร่นะครับตะลงกร ตะลงกรไปก่อน บรรยากาศนะครับพี่น้องทุกท่าน เอาละครับเจ้าเล็กจะทำยังไงเปลี่ยนลายนะครับเจ้าเล็ก ตอนนี้แจ็คแพร่ต้องทำการดึงล้อหน้านะครับ เล็กจะยังไงเล็กจะยังไง บรรยากาศตอนนี้กำลังดูเดือดเลยนะครับ
เหลี่ยมนั้นละชนโยนรถไปเลย
เอาแล้วครับเดี๋ยวลงก่อนแจ็คแพร่ ดึงล้อได้แล้วครับผมแจ็คแพร่ พร้อมดันต่อ
เหลี่ยมนั้นละชน เหลี่ยมนั้นละ
เล็กเชียงรายพร้อม เล็งแล้วนะครับเจ้าเล็กเล็งแล้วนะครับ เล็กเชียงรายเล็ง อยู่พระรามสองมาแล้วนะครับ อยู่พระรามสอง รอบชิงโปรล็อกนะครับรอบชิงโปรล็อก รักไทยเอนดูโร เลขเชียงรายเตรียมนะครับ จะยังไง แจ็คแพร่ ตอนนี้เจ้าเล็กเชียงรายเตรียมดันนะครับ เล็กเชียงรายเตรียมดันแล้วนะครับ ไอ้เล็กพร้อม ไอ้เล็กพร้อม ไปแล้วเล็กไปแล้วเล็กไปแล้วครับโอ้ยอดิศักดิ์คำจ้อย โอ้สุดจวด
ดีแล้วพี่ไม่ลงอ่ะ
<laughs> อยู่พระรามสอง
ไม่มีแรงดูด ไม่มีแรงดูด